สำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับมีการพุ่งทะยานและก็มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างร้อนแรงครับสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างชัดเจนนะครับโดยล่าสุดสถานการณ์ในตะวันออกกลางมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นหลังจากอิสราเอลกับปาเลสไตน์มีการโจมตีกันนะครับล่าสุดเลยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ทางอิสราเอลมีการประกาศเส้นตายครับว่าให้ชาวปาเลสไตน์มีการย้ายออกจากฉนวนกาซาภายในวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคมนะครับซึ่งถ้าไม่มีการย้ายออกเนี่ยกลุ่มอิสราเอลจะมีการโจมตีพื้นที่ดังกล่าวหลังจากมีการสูญเสียชีวิตประชาชนกว่า 2,300 รายบริเวณฉนวนกาซาแล้วก็บาดเจ็บกว่า 900 รายในช่วงที่ผ่านมานะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้มีสัญญาณของการปรับตัวหรือมีสัญญาณของการดีดตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ความตึงเครียดเริ่มขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มเติมจนราคาทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมามีการพุ่งทะยานขึ้นกว่า 60 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือบวกขึ้นกว่า 3.4% นะครับขณะที่ราคาทองคำแท่ง 96.5 ของสมาคมค้าทองนะครับก็มีการทะยานหรือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นทำระดับสูงสุดครั้งใหม่เป็นประวัติการณ์โดยวันเสาร์ที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับราคาทองคำแท่ง 96.5% มีการพุ่งทะยานขึ้นไปแตะระดับ 33,000 บาทต่อบาททองคำซึ่งถือว่าเป็นราคาขายออกที่เป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ของไทยนะครับแนวโน้มสถานการณ์ความตึงเครียดในฉนวนกาซานะครับมีแนวโน้มขยายวงกว้างเพิ่มมากขึ้นหลังจากชายแดนเลบานอนมีสถานการณ์ความตึงเครียดเพิ่มสูงขึ้นเมื่อกลุ่มติดอาวุธฮิสบัลเลาะห์นะครับมีการยิงขีปนาวุธใส่หมู่บ้านของอิสราเอลนะครับเพื่อเป็นการตอบโต้อิสราเอลที่มีการโจมตีในส่วนของปาเลสไตน์นะครับประเด็นดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าเริ่มมีสถานการณ์ความตึงเครียดที่ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับในส่วนของสนามบินของซีเรียก็ถูกอิสราเอลมีการโจมตีนะครับพอมีการคาดการณ์ว่าสนามบินดังกล่าวของซีเรียเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ที่อิหร่านอาจจะมีการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับทางปาเลสไตน์ในการสู้รบกับอิสราเอลนะครับสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยดูเหมือนว่าจะขยายวงกว้างไปยังเลบานอนและก็ซีเรียทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ครับว่าการสู้รบในฉนวนกาซาเนี่ยอาจจะกลายเป็นสงครามในรูปแบบของสงครามศาสนานะครับ สัญญาณดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยให้มีสัญญาณของการพุ่งทะยานแล้วก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้หากเรามาดูนะครับจากผู้หนุนหลังไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับโดยอิสราเอลเนี่ยได้รับการหนุนหลังจากทางสหรัฐอเมริกานะครับพบว่าสหรัฐก็มีการเคลื่อนเรือรบมาประจำการแล้วก็แสดงท่าทีสนับสนุนหรือให้การหนุนหลังอิสราเอลอย่างชัดเจนขณะที่ปาเลสไตน์นะครับได้รับการสนับสนุนจากทางอิหร่านซึ่งอิหร่านเองก็มีการออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลเนี่ยมีการยุติการโจมตีพื้นที่บริเวณฉนวนกาซานะครับมิฉะนั้นอาจจะมีกลุ่มติดอาวุธฮิสบัลเลาะห์ที่ เป็นนิกายของฮิสบัลเลาะห์เนี่ยแล้วก็เป็นนิกายเดียวกับชาวอิหร่านที่มีการสนับสนุน ในฝั่งเดียวกับปาเลสไตน์เนี่ยให้การเข้ามาทำสงครามศาสนานะครับสัญญาณดังกล่าวเนี่ยทำให้เกิดความวิตกกังวลครับว่าแนวโน้มสถานการณ์ในตะวันออกกลางโดยเฉพาะการสู้รบบริเวณฉนวนกาซาน่าจะมีแนวโน้มยืดเยื้อรุนแรงแล้วก็บานปลายออกไปนะครับจนเป็นปัจจัยกลับมากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ อย่างไรก็ตามนะครับมีข่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเตรียมเยือนอิสราเอลนะครับเพื่อมีการเจรจาให้ มีความสงบหรือยุติในส่วนของการต่อสู้ภายในระยะเวลาอันใกล้นะครับเพื่อเป็นการรำเลียงผู้บาดเจ็บแล้วก็เป็นการรำเลียงในส่วนของผู้เสียชีวิตนะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้มีความหวังว่าสถานการณ์ความรุนแรงระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์อาจจะคลี่คลายลงไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามอาจจะต้องมาจับตาดูพัฒนาการหรือการสู้รบในประเด็นดังกล่าวเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะหากแนวโน้มหรือสถานการณ์ยังคงส่อเค้ายืดเยื้อหรือมีแนวโน้มที่จะเกิดความรุนแรงในรูปแบบของการสู้รบหรือการก่อการร้ายเกิดขึ้นนะครับสัญญาณดังกล่าวก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้เพิ่มเติมครับอย่างไรก็ตามนะครับทองคำนอกจากได้รับแรงหนุนจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศแล้วนะครับยังมีแรงหนุนจากแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะชะลอการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ หลังจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศเนี่ยส่อเค้าทวีความรุนแรงจนอาจจะส่งผลกระทบต่อสถานการณ์และภาพรวมของเศรษฐกิจโลกได้เหมือนกันนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นครับว่าความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือสถานการณ์สงครามส่งผลกระทบต่อการคาดการณ์ทิศทางแนวโน้มของเศรษฐกิจโลกที่ยังคงเผชิญกับภาวะเปราะบางหรือความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยอยู่นะครับประเด็นดังกล่าวเลยทำให้นักลงทุนเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงครับจะเห็นว่าตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียล้วนแล้วแต่ปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงในช่วงต้นสัปดาห์นี้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ราคาทองคำแม้ว่าจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้างแต่ก็ยังสามารถทรงตัวแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในระดับสูงได้ครับดังนั้นปัจจัยหรือสถานการณ์เกี่ยวกับภาวะสงครามจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวและก็การแกว่งตัวของราคาทองคำในช่วงนี้ครับทั้งนี้นะครับปัจจัยที่อยากจะให้จับตานอกจากสถานการณ์เกี่ยวกับการเดินทางของประธานาธิบดีโจไบเดนมายังอิสราเอลแล้วนะครับอยากจะให้จับตาดูท่าทีหรือ ลักษณะการเคลื่อนไหวของทางอิหร่านนะครับซึ่งเป็นกลุ่มให้การสนับสนุนปาเลสไตน์รวมทั้งในส่วนของกลุ่มอิสลามฮิสบัลเลาะห์นะครับว่าจะมีท่าทีหรือมีการส่งสัญญาณแสดงท่าทีอย่างไรต่อการสู้รบในฉนวนกาซานะครับเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยมีการประกาศจะกวาดล้างชาวปาเลสไตน์ให้สิ้นซากนะครับซึ่งชาวปาเลสไตน์เนี่ยเป็นกลุ่มอิสลามฮิสบัลเลาะห์นะครับประเด็นดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะนำพาไปสู่กลุ่มอิสลามฮิสบัลเลาะห์ให้เกิดความโกรธแค้นและก็เกลียดชังในฝั่งของอิสราเอลได้เหมือนกันนะครับแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำเพราะยิ่งเกิดความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การสู้รบการก่อการร้ายในระดับที่สูงนะครับ ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็มีโอกาสได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นให้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนอกจากนี้นะครับในส่วนของสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศยังเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับเมื่อเกิดภาวะสงครามหรือเกิดการสู้รบกันครับ เมื่อ นักลงทุนลดการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือลดการลงทุนในตัวหุ้นลงนะครับเขาก็จะไปถือพันธบัตรรัฐบาลของรัฐบาลกลางสหรัฐซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยพอมีแรงซื้อในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเยอะๆนะครับ ก็ทำให้แนวโน้มของผลตอบแทนหรือว่าอัตราดอกเบี้ยมีสัญญาณของการปรับตัวลงหรือมีสัญญาณของการร่วงลงนะครับซึ่งการร่วงลงของบอนด์ยิลด์ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาส่งผลกระตุ้นต่อทองคำ ขณะที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดก็แสดงท่าทีวิตกกังวลต่อสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศอาจจะมีแนวโน้มชะลอในส่วนของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับซึ่งทั้งสองปัจจัยเนี่ยทำให้บอนด์ยิลด์อายุ 10 ปีของสหรัฐร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบกว่า 2 สัปดาห์นะครับจนเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับเข้ามาประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้ครับทั้งนี้นะครับในส่วนของตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับ YLG ยังแนะนำให้จับตาดูในส่วนของการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของตัวราคาทองคำนะครับถ้าหากราคาเนี่ยมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาในระดับจำกัดหรือเป็นการปรับฐานลงเล็กน้อยจากแรงขายทำกำไรระยะสั้นหรือว่านักลงทุนเนี่ยยังเชื่อนะครับว่าสถานการณ์หรือแนวโน้มความตึงเครียดในตะวันออกกลางมีแนวโน้มยืดเยื้อหรือยังคงตึงเครียดต่อไปนะครับราคาทองคำอาจจะอ่อนตัวหรือย่อตัวลงไม่เยอะนะครับ YLG จึงแนะนำว่าจังหวะที่ทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาให้หาจังหวะในการเข้าไปซื้อหรือเข้าไปเก็บโดยให้แนวรับ 1,902 เหรียญ 1,884 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นจุดพิจารณาในการเข้าไปเสี่ยงซื้อนะครับ stop loss หรือตัดขาดทุนถ้าหลุด 1,884 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเพราะสถานการณ์ความตึงเครียดอาจจะคลี่คลายหรือบรรเทาเบาบางหรืออาจจะมีสัญญาณส่อว่าการทำสงครามในตะวันออกกลางมีแนวโน้มยุติลงทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็อาจถูกขายลงมาแรงๆได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสถานการณ์ดังกล่าวยังไม่เกิดขึ้นเรามองว่าจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในส่วนของการเข้าซื้อหรือเข้าเก็บนะครับเป้าหมายในการทำกำไรระยะสั้นถ้าไม่ได้มีสถานการณ์รุนแรงหรือบานปลายเพิ่มเติมให้ดู 1,947 1,952 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับเป็นจุดพิจารณาในส่วนของการขายทำกำไร ทั้งนี้หากผ่านในส่วนของแนวต้านดังกล่าวได้ราคาทองคำจะไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นต่อไปหาแนวต้านถัดไปก็คือ 1,969 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหากคิดเป็นทองไทยหรือทองคำแท่ง 96.5 กรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยจะอยู่ประมาณ 32,650 ถึงระดับ 32,350 บาทต่อบาททองคำเป็นแนวรับหรือเป็นโซนเข้าซื้อนะครับขณะที่แนวต้านเนี่ยประเมินไว้ระดับ 33,500 33,800 บาทต่อบาททองคำอย่างไรก็ตามอาจจะจับตาการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็มีสัญญาณของการชะลอในส่วนของการอ่อนค่าแล้วก็มาเคลื่อนไหวทรงๆตัวอยู่ใกล้ๆกับระดับ36 บาท 22 23 สตางค์ในช่วงต้นสัปดาห์นี้ครับหากสถานการณ์ความตึงเครียดยังรุนแรงแล้วก็ส่อเค้าบานปลายนะครับ YLG มองว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะไต่ระดับหรือมีการปรับตัวขึ้นไปได้ใกล้กับบริเวณ 987 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะกลางยังมีรูปแบบของการเคลื่อนไหวหรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทาง sideway นะครับเมื่อราคาทองคำไต่ระดับหรือปรับตัวเข้าใกล้ในส่วนของกรอบ channel ที่เป็นแนวต้านระดับดังกล่าวนะครับนักลงทุนที่เก็บหรือสะสมทองคำเอาไว้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังครับเพราะว่าระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ราคาทองคำเคยเด้งกลับหรือดีดตัวกลับขึ้นไปชนตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจนถึงณปัจจุบันนะครับยังไม่สามารถผ่านได้ระดับดังกล่าวอาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นสลับกลับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างไรก็ตามถ้าค่าเงินบาทยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวหรือทรงตัวรักษาระดับเอาไว้อยู่ใกล้ๆกับระดับ 36 บาท 22-23 สตางค์ณปัจจุบันนะครับมีลุ้นครับที่จะเห็นในส่วนของทองแท่ง 96.5% ขึ้นไปแตะระดับ 34,000 บาทต่อบาททองคำได้ไม่ยากนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะรอรุ้นเกี่ยวกับการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นไปของตัวราคาทองคำว่าจะขึ้นไปแตะหรือเข้าไปใกล้ในส่วนของโซนแนวต้านระดับดังกล่าวได้หรือเปล่านะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ YLG Bullion International ขอฝากในส่วนของโปรโมชั่นนะครับเป็นการวางเงินหลักประกัน 200,000 บาทสามารถซื้อทองคำแท่ง 99.99% จาก 4 กิโลเพิ่มขึ้นสูงสุดได้ถึง 5 กิโลนะครับแล้วก็ทองคำแท่ง 96.5% ปกติซื้อได้สูงสุด 240 บาทต่อบาททองคำตอนนี้เนี่ยซื้อได้สูงสุดถึง 300 บาทต่อบาททองคำนะครับสามารถดาวน์โหลดหรือสมัครเข้ามาเทรดทองคำกับ YLG ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมในส่วนของช่องทางของเว็บไซต์ของ YLG หรือว่า Facebook ของ YLG นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ